ไบโอคลาสสิกพี่ครับเรือสำราญจะมารับสมัครคนอีกทีเมื่อไหร่ครับผมจะได้ไปเรียนช่วงนั้น
ไม่ต้องรอให้เข้ามาสมัครแล้วเข้าไปเรียนมันไม่ทันสมมติเอาอย่างนี้นะเขาบอกอาทิตย์หน้าเข้ามารับสมัครแต่เรายังไม่มีอะไรเลยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้พื้นฐานก็ไม่เป็น
ถ่ายรูปก็ไม่เป็น
ถามว่าอาทิตย์หนึ่งพอไหมทันไหม
ต่อให้คุณถ่ายรูปเป็นแต่ถ้าภาษาอังกฤษยังไม่ได้ก็เหนื่อยเลยนะฮะอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษบ้านเราโอเคแล้วเราไปสมัครงานเรือโดยที่เราถ่ายรูปไม่เป็นเนี่ยเราจะสมัครผ่านหรอ
ไม่
เนี่ยเดิมทีก่อนที่จะได้มาเรียนถ่ายภาพเพื่อเป็นช่างภาพบนเรือสำราญเนี่ย พี่ก๊อฟเนี่ยทำอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านั้นก็เหมือนเด็กมหาลัยทั่วไปนะครับคือตอนนั้นผมรู้จักเกี่ยวกับงานเรือสำราญมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเขามีตำแหน่งของช่างภาพบนเรือสำราญซึ่งตอนนั้นน่าจะ10 กว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยรุ่นที่ผมรู้จักก็คือรุ่นแรกๆที่ไปก็คือน่าจะเป็นรุ่นของอาจารย์ชาตินั่นแหละที่ผมเห็นว่าเขามีประกาศรับสมัครอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นผมยังเรียนไม่จบมหาลัยไงครับ
ครับ ก็ยังไม่พร้อม
ก็ยังไม่พร้อมพอเรียนจบปุ๊บผมเข้ามาทำงานในกรุงเทพก็ยังหาวิธีอยู่ว่าทำยังไงดีถึงจะได้ไปอะไรเงี้ยเนาะตอนนั้นผมเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ทำงาน
อ๋อ
ถ่ายรับปริญญาถ่ายงานแต่งเนี่ยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นเรียกว่าพิมพ์นิยมของช่างภาพที่หาเงินทั่วไปในยุคนั้น
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ครับในยุคนั้นผมว่าเหมือนหลายๆคนที่เล่น Facebook
อ๋อมันเด้งขึ้นมา
มันเด้งขึ้นมาว่าเป็น Open House อะไรเงี้ยเกี่ยวกับของเรื่องของงานเรือสำราญแล้วมีของช่างภาพผมก็เลยตัดสินใจมาร่วมงาน Open House นี่แหละพอเสร็จจากงาน Open House เสร็จปุ๊บ ผมก็สมัครเรียนเลย
ตอนนั้นเนี่ยที่ก๊อฟมาเรียนแล้วก๊อฟคิดว่าก๊อฟได้อะไรจากการเรียนในหลักสูตรพวกนี้
ได้กระบวนการได้ระบบขั้นตอนในการสมัครงานหรือว่าขั้นตอนในการทำงานเนี่ยในการจัดการอ่ะมันง่ายขึ้นมากกว่าการที่เราต้องไปหาข้อมูลโดยที่เราไม่รู้ว่าไอ้ข้อมูลที่เราได้มานั้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่ามันจะเป็นตามที่เราอ่านมาหรือเปล่า
ครับ
เงี้ยครับแต่พอเรามาเรียนรู้ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันขั้นตอนมันง่ายแล้วมันมีคนช่วยอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขามีประสบการณ์อยู่แล้วเนาะเขาแบบเฮ้ยเขาผ่านมาแล้วเขาทำมาแล้วแล้วแต่ละคนเคยทำงานเรือมาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปหาเองเฮ้ยฉันต้องทำอะไรต่อขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเขาบอกอีกอ่ะพร้อมยังสมัครงานเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมี1 2 3ทำอะไรเขามีคนมาบอกเราเองว่าอย่างนี้ อย่างเงี้ยมันก็เลยง่าย
ไบโอคลาสสิกพี่ครับเรือสำราญจะมารับสมัครคนอีกทีเมื่อไหร่ครับผมจะได้ไปเรียนช่วงนั้น
ไม่ต้องรอให้เข้ามาสมัครแล้วเข้าไปเรียนมันไม่ทันสมมติเอาอย่างนี้นะเขาบอกอาทิตย์หน้าเข้ามารับสมัครแต่เรายังไม่มีอะไรเลยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้พื้นฐานก็ไม่เป็น
ถ่ายรูปก็ไม่เป็น
ถามว่าอาทิตย์หนึ่งพอไหมทันไหมไม่ทัน
ต่อให้คุณถ่ายรูปเป็นแต่ถ้าภาษาอังกฤษยังไม่ได้ก็เหนื่อยเลยนะฮะอาทิตย์หนึ่งนี่ติวยังไงก็ไม่ทันหรอก
ไม่ทันไม่ทัน
มันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องไปนั่งสนใจหรอกว่าเขาจะเปิดรับเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้มีแค่อย่างเช่นบริษัทคาร์นิวัลของก๊อฟอย่างเดียวละตอนนี้เรามี 6-7 บริษัทละเขาก็จะเวียนกันทั้งปีอ่ะสลับกลับไปกลับมาแต่ปัญหาคือเราพร้อมนี่ไงไอ้วันนี้เขาจะเอาอ่ะตอนนั้นของก๊อฟรู้ตัวก่อนล่วงหน้านานไหมว่าเขาจะรับสมัครเราแล้วเราต้องสัมภาษณ์กับ
เขามีหลายวีซ่า เฮ้ยอยู่ดีเขาโทรมาเลยประมาณเท่าไหร่นะ 4-5 โมงเย็นตอนนั้นเป็นบริษัทเอเจนซี่เขาโทรมาที่เราสมัครทิ้งไว้แล้วนะครับมันพร้อมอยู่แล้วไงถ้าเข้ามาปุ๊บเราก็พร้อมที่จะไปสอบสัมภาษณ์ทันทีอะไรเงี้ยวันนั้นนะจำได้ ก็ยังทำงานอยู่ทั่วไปเรื่อยๆ
ใช้ชีวิตงงๆอยู่
4-5 โมงเย็นแล้วเขาก็โทรมาอ่ะฮัลโหล กอล์ฟ พรุ่งนี้สอบสัมภาษณ์นะรอบสุดท้ายประมาณ3 ทุ่มนะอะไรเงี้ยเจอกันที่เนี่ย ผมก็อ๋อโอเคครับได้แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะตื่นเต้นละเชื่อทำไงดีวะไม่พร้อมตื่นเต้นเลย
อ่า
แต่ตอนนั้นคือเราพร้อมอยู่แล้วมันก็เลยมาให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันตื่นเต้นโอเคอย่างบางคนนะตื่นเต้นหรือบางคนไม่เตรียมพร้อมยังไม่พร้อมเลยพอเขาโทรตามเอ้ยโอ้ยยังไม่ได้มีอันนี้เลยยังไม่ได้ทำอันนี้เลยยังไม่ส่งตรงนี้เลยกลายเป็นว่าไม่ทันรอไปสิอีกรอบหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารอบนั้นเขาจะมาอีกเมื่อไหร่ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเตรียมพร้อมเนี่ยมันดีที่สุดแล้วเราต้องพร้อมเพื่อรอเขาอันเนี้ยมันจะดี
อ่า ถ้าเกิดพี่น้องหรือน้องๆคนไทยหลายๆคนเนี่ยอยากไปเป็นช่างภาพบนเรือสำราญเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าว่าจะต้องแบบเอ้ยรู้เรื่องมาแล้วถึงค่อยมาเรียนหรือจะต้องเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์มาก่อนหรือเปล่าจำเป็นไหม
ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
อืม
เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนที่เป็นช่างภาพอยู่ที่นู่นบนเรือเงี้ยบางคนคือแบบว่าไม่มีประสบการณ์ถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปไม่เป็นไม่เคยจับกล้องมาก่อนด้วยแล้วยังไปได้เพียงแค่ว่าชาติอื่นเขาภาษาอังกฤษเขาโอเคแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อืมอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษบ้านเราโอเคแล้วเราไปสมัครงานเรือโดยที่เราถ่ายรูปไม่เป็นเนี่ยเราจะสมัครผ่านเหรอ
มันขึ้นอยู่กับว่าไอตอนที่เราสัมภาษณ์นั้นเนี่ยเขาถามอะไรเรามาเรารู้ข้อมูลอะไรของเขาบ้าง
ยังไงคุณก็ต้องรู้เรื่องกล้องแหละแต่อาจจะไม่ต้องถึงขนาด
คุณยังคุณต้องรู้
expert ถ่ายรูปเก่งเทพมากแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญ
ใช่ ไม่ต้องระดับเทพ ใช่ภาษาอังกฤษสำคัญจริง
โอเคทีนี้จะมีอีกหนึ่งประโยคที่เราเจอบ่อยมากที่สุดก็คือเดี๋ยวรอให้ซื้อกล้องมาฝึกถ่ายรูปให้เก่งๆก่อนเดี๋ยวจะมาเรียนเดี๋ยวรอเก่งภาษาอังกฤษก่อนเดี๋ยวค่อยมาสมัครเรียนก๊อฟคิดเห็นว่ายังไงกับคนแบบนี้
ถ้าคุณใช้คำว่ารอก่อนคุณก็รอไปเถอะครับมันไม่มีวันนั้นมาถึงคุณหรอกคุณไม่เริ่มต้นสิ่งที่คุณต้องการมันจะมาไหมเพราะคุณมัวแต่รอไงครับสำหรับผมอะตอนนี้สมัยก่อนนั้นตอนที่ผมมาสมัครเรียนโดยที่ว่าผมไม่มีไงครับผมถึงเริ่มเลยเพื่อให้พร้อมโดยที่ไม่ต้องรอให้เก่งก่อนแล้วค่อยมาเริ่มผมเริ่มก่อนแล้วก็ให้โอกาสนั้นอะมันเข้ามาถึงแล้วเราค่อยคว้ามัน
เพราะว่าอย่างที่คนที่มาเรียนที่โรงเรียนเราหลายๆคนเนี่ยภาษาอังกฤษกลางๆบางท่านถ่ายรูปไม่เป็นเลยไม่เคยถ่ายรูปมาก่อนเลยเพิ่งซื้อกล้องนะแต่เขาใส่ใจเขาตั้งใจเขาไม่ได้เรียนถ่ายรูปจบแล้วเขาก็พอแค่นั้นนะเขายังไปฝึกนอกรอบด้วยนะหาชั่วโมงบิน
ถูกครับ ถูก
เขาทำของเขาเองเขาซ้อมเขาเองแล้วก็สุดท้ายพอมีข่าวเรือมาปุ๊บเขาสมัครเขาได้งานเลยซึ่งหลายคนตอนนี้ก็เป็นช่างภาพเรือสำราญเยอะแยะเลยนะครับที่ถ่ายรูปไม่เป็นเลยหลายๆคนที่เข้าใจผิดเนาะต้องภาษาอังกฤษดีค่อยมาเรียนต้องถ่ายรูปเป็นค่อยมาเรียนจริงๆไม่จำเป็นนะครับไม่มีพื้นฐานเรียนได้แต่ต้องตั้งใจ
ตั้งใจถูกต้อง
อันนี้สำคัญที่สุด
ใช่
ในชีวิตการทำงานมันคงไม่ได้มีแค่เรื่องถ่ายรูปหรอกเนาะ มันก็คงมีเรื่องอื่นๆด้วยเนี่ยอะไรที่คนที่เป็นช่างภาพเรือสำราญต้องพิจารณาอย่างเช่นคุณสมบัติหรือนิสัยหรือถ้าเกิดคุณคิดจะไปทำงานเป็นช่างภาพเรือสำราญในยุคนี้ปีนี้พศนี้เนี่ยยังน่าไปทำอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ มันก็ยัง work อยู่มันขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยที่เราต้องการที่ไปทำเนี่ยจุดมุ่งหมายของเราเราอยากไปทำเพื่ออะไรตอนนี้เราอาจจะอยากจะทำงานเพื่อหาเงินเก็บเงินใช่ไหมครับมันก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรามองหาว่าเราอยากไปทำงานต่างประเทศและแบบได้เที่ยวแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไปทำงานเรือสำราญเที่ยวรอบโลก มันอาจจะไม่ได้ทั่วโลกหรอกนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเรือที่เราไปที่ไหนบ้างนะครับกับเงินที่เราเห็นเนี่ยที่เขาบอกอุ้ยได้เงินหลักแสนนู่นนี่นั่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งเราที่เราไปเนี่ยเราทำตำแหน่งอะไรแล้วมันมีเงินส่วนไหนบ้างที่มันได้แล้วเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะครับถ้าเราจะทำยังไงไปทำงานที่นู่นแล้วเราจะอยู่ได้นานหรือทำงานให้มีความสุขเนี่ยการไปทำงานบนเรือสำราญนะครับมัน work and balance เนาะมันไม่ใช่บางคนนะไปทำงานคือกูไป work ไอ้พวกนี้จะเครียดคิดแต่เรื่องงานทำงานอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ได้ละเขาจะทำงานแบบไม่มีความสุขคือเขามุ่งหวังแค่ว่ากูไปกูต้องเอาเงินของกูอย่างเดียวกูต้องทำเงินไม่สนใจคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ผมใช้ประมาณว่าผมไปทำงานเนี่ย ผมทำงานด้วยแต่ผมต้องมีความสุขด้วยไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้ไม่งั้นมันไม่รอดไปประเทศไป port ที่มันสวยๆ route ดีๆอะไรเงี้ย port ยังไม่เคยไป port ได้เป็น port ที่แบบว่าถ้าอยากจะมาเที่ยวเองต้องเสียเงินหลักแสนอะมาเที่ยวเองอะไรเงี้ยทำงานให้เสร็จเคลียร์ตุ้มทีเดียวแล้ววันนั้นว่างออกไปเที่ยว balance บาง route ที่แบบว่าเฮ้ยมาบ่อยละทำงานบ้างไปหลับไปนอนอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยตื่นมาทำงานต่อวันนี้ไม่ออกข้างนอกหรอกไม่ไปไหนหรอกอะไรเงี้ยเรื่องก็เรียกเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของ work and balance เนาะนะเป็นลักษณะนี้มากกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเพื่อนๆน้องๆก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอาชีพงานเรือสำราญเนี่ยมันไม่ได้ตรงไปตรงมาชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้เกินกว่าความเข้าใจเพราะว่าในการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องถ่ายรูปแล้วเนาะมันมีเรื่องของการไกลบ้านมีถึงเรื่องของการทำงานร่วมกับคนในหลายๆประเทศเลยทำให้จำเป็นต้องมีเรื่องของทัศนคติแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษเพราะว่าแน่นอนครับมันเป็นภาษาสากลของโลกแต่ถ้าเกิดพอมันไกลบ้านแล้วคุยภาษาก็ไม่ถนัด
ใช่ ถูกต้อง
เราก็อาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนหรือเราก็อาจจะรู้สึกมีปัญหาแต่เราไม่รู้จะพูดจะสื่อสารออกไปยังไงเนี่ยก็อาจจะมีผลเนาะในการที่จะดำรงชีวิตอยู่บนบริษัทเหล่านั้นแล้วก็อาจจะกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องกลับบ้านตอนนี้ถามว่าการต้องการช่างภาพเรือสำราญณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ ผมพูดถึงโดยรวมดีกว่านะครับไม่พูดถึงเฉพาะบริษัทที่ผมทำอยู่นะตอนนี้นะครับหลายๆบริษัทเขาก็ยังมีเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นรอบๆไปว่าช่วงรอบปฏิทินของไตรมาสก็เรียกไปไตรมาสหรืออะไรเงี้ยเนาะ อาจจะยังไม่ได้มารับโซนของฝั่งไทยอาจเขาอาจจะไปวนไปรับ
เขาก็มีสมัครกันทั่วโลก
ทั่วโลกใช่ครับเขารับเป็นทั่วโลกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะวนๆกลับมาเดี๋ยวมันก็กลับมาที่ไทยอะไรเงี้ยซึ่งงานเรือสำราญเนี่ยมันมีคนที่แบบว่าหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขามีงานรองรับหรือเปล่าหรือว่าเรียนจบแล้วมันจะมีงานให้สมัครจริงๆเหรอ ตอนนี้บนเรือสำราญเป็นไงครับ
ที่ผมเห็นนะเขาก็ประกาศรับสมัครหลายตำแหน่งนะเขารับสมัครเรื่อยๆนะครับ
พนักงานเขาต้องการเยอะขนาดนี้จริงเหรอ
ด้วยที่ว่าเขามีคนผลัดเปลี่ยนกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับอย่างบางคนถึงเวลาที่ต้องเกษียณแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เกษียณกลับไปก็ต้องหาคนใหม่มาแทนอยู่ดีหรือบางคนไปทำงานได้สักพักหนึ่งมีปัญหาอะไรนู่นนี่นะเขาแบบเขาก็มีคนออกแล้วก็อีกอย่างก็คือคนที่ทำงานอ่ะมันมีการผลัดเปลี่ยนกันไปพักร้อนไงครับ
มันจะมีวนๆกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีหนึ่งโควต้างานการรับสมัครงานจะไม่ใช่น้อยๆจะไม่ใช่แค่หลักหน่วยหลักสิบอยู่แล้วคณะครูซไลน์ณปัจจุบันมีเรือสำราญทั้งหมดกี่ลำ
25 26 ลำตอนนี้นะประมาณ 25ลำ
ตอนนี้เลย มี 25 26ลำเฉลี่ยแล้วลำหนึ่งเนี่ยมีพนักงานประมาณกี่คน
25ลำเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 ต่อ1ลำมันมีเรือไซส์เล็กสุดก็ประมาณ900ถึง1,000 คน
อ่า
แล้วก็มันจะมีช่วง 1,000 ถึง 1,500 คน
โอ้
ต่อ1ลำนะ
ต่อหนึ่งลำ
มันก็จะประมาณ
เพราะฉะนั้นมีตั้ง25คนก็คูณกันเข้าไป
คูณเข้าไป
ก็ซัดกันไปหลายมากๆแล้วยังมีบริษัทอื่นๆอีก
ใช่ครับบริษัทอื่น
โอ้บริษัทอื่นๆก็มีอีกหลายๆลำเหมือนกันแสดงว่าโควต้าการรับสมัครงานที่จะไปทำงานบนเรือสำราญไม่ว่าจะเป็นเชฟเป็นพนักงานบริการพนักงานเครื่องดื่มหรือแม้กระทั่งช่างภาพเองก็มหาศาลอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ก็มีอยู่แล้ว
อยู่แค่ว่าเราพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดที่ไทยที่เดียว
ไม่จำเป็นต้องโฟกัสที่บริษัทเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าพร้อมหรือเปล่านะคืองานมันมีรองรับแล้วคือไม่จำเป็นต้องโฟกัสที่ว่าของงานเรือสำราญอย่างเดียวถูกต้องไหมครับอย่างบางคนที่เขามาเรียนทั้งของ F&B หรือว่าเรียนของพนักงานครัวเนี่ย คือพวกนี้ไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว
เขามีอยู่แล้วล่ะ
เขามี
ทั้งโรงแรมทั้งเรือทั้งอะไรได้หมดเลยเขาไม่ต้องกลัวตกงานเลย
รออยู่แล้ว ถูกต้องครับ ไม่จำเป็นต้องรอเรือ ในเมืองไทยมีกี่พันโรงแรม
ครับ
ต่างประเทศใกล้ๆกี่โรงแรมกี่ประเทศอะไรที่เขาแบบรอรับคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความกังวลว่าจะมีงานรองรับหรือเปล่าอันนี้ลืมไม่ได้เลยแล้วพอเมื่อก๊อฟได้งานเรือสำราญแล้วพอสัมภาษณ์ผ่านอะไรคือปัจจัยหรือคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนสัมภาษณ์ผ่านหรือไม่ผ่าน
อันดับแรกก็